สวัสดีครับทุกคน นี่นะฮะทุกคนตัวละครหมดฟรีเลยนะฮะ ซึ่งผมจะมาเล่นศึกดวลเรียลไทม์นะฮะทุกคน ซึ่งเขาจะให้เล่นตัวละครฟรีนะฮะเฉพาะกิจกรรมทั้งหมด สี่ วันนะฮะทุกคน ซึ่งผมเพิ่งมาเล่นนะฮะ ทุกๆวันเราต้องเข้ามารับ supply ท้าดวลนะฮะ เปิดกล่องคล้ายๆ rune แหละฮะทุกคน rune แบบว่า item เสริมพลังนะฮะ แล้วก็ ผมอืม <laughs> ไปที่นี่เลยฮะทุกคน แล้วก็ไปหาท้าสู้เลยนะฮะ นี่ฮะทุกคนผมผมเจอคนที่ถ้วยสองร้อยสี่สิบนะฮะ นี่สามารถเล่นตัวละครอะไรก็ได้นะฮะทุกคน ซึ่งผมจะมาลองเล่นฮะ ผมต้องเลือกตัวละครอย่าง King Engine นะฮะ แล้วก็กระบองเหล็กฮัตสึมากินี่ตัวโปรดเลยฮะทุกคน แล้วก็ศัตรูเลือกเสร็จแล้วนะฮะ ก็โกเคสึฮะฆ่าไม่ได้ซูเปอร์แฟงเหรอ ไม่เอาดีกว่าฮะทุกคน เอากาโร่มาแทนฮะ แล้วก็แฝงประกายแสง เรียบร้อยฮะทุกคน เสร็จแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็จะมีกาโร่นะฮะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ อ่านไม่ทัน <laughs> นี่ฮะทุกคนสับที่นิดนึงฮะทุกคน แล้วเอาคิงมาไว้ด้านหน้า เพื่อตัดค่าพลังนะฮะ แล้วก็สับกับกาโร่นิดนึง เรียบร้อยฮะทุกคน แล้วก็เตรียมพร้อมนะฮะ มาเลยเรามาเริ่มกันเลยฮะศึกนี้ ดูการทีมใครเปิดก่อนฮะ ทีมขอได้เปิดก่อนนะฮะแบบประกายแสงโจมตีเครื่องแสงมาฮะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ไล่ตีไปฮะ กาโร่ไล่ตีไป แล้วก็กระบองเหล็กนะ แล้วแฝงประกายแสงแล้วก็เข้าไปจิ้มนะฮะ แล้วก็กาโร่ไล่ตีมาฮะ แล้วก็กระบองเหล็กสั้นหัวหน้าไปฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็หมัดโกเคสึมาฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ แสนสองฮะ ไม่มีตัวไหนร่วงฮะ แล้วก็โดนไล่ตีฮะ แล้วก็โดนไล่ตีอีก แล้วก็จิ้มเรียบร้อยฮะทุกคน แล้วก็ กาโร่ฝั่งนั้นก็น่าจะตีมานะฮะ เราก็ไล่ตีไปอีกฮะ แล้วเราก็โดนระเบิดแสงไปแล้วก็ปล่อยหมัดเลยนะฮะทุกคน นี่แน่ แล้วก็โดนไล่ตีมาฮะ จากกาโร่ แล้วก็โดนกระบองเหล็กมาหัวนะฮะ แล้วก็โดนจิ้มอีกสาม combo นะฮะ แล้วเราก็ปล่อยหมัด เอ้ยไม่ใช่ คีนติบวกขยี้นะฮะ แล้วก็โดนไล่ตีมาฮะ โดนจิ้มเรียบร้อยฮะ แล้วก็ระเบิดแสงตา แล้วก็กระสือผมไปปาดหน้า แล้วก็โดนไล่ตีมาฮะ แล้วก็ทัศมากิจังผมนี่ damage แรงมากฮะทุกคน แล้วก็ บอลเลยฝั่งนั้นก็กระหน่ำฮีโร่มาฮะ เรียบร้อยเกือบตายฮะ แล้วก็โดนไล่ตีไปอีกฮะ โดนหัวอีก จากนั้นตาเราก็ไล่ตีไปนะฮะ แล้วก็ ฝั่งนู้นราชาทะเลลึกมาจิ้มฮะ แล้วก็กาโร่ผมก็ลงไปนอนแล้ว ก็ซอมบี้แมนยิงเพื่อติดกระดูกหัก แล้วก็โดนหัวไปนะฮะ แย่แล้วฮะทุกคน ผมไม่น่ารอดฮะ โดนจิ้มมาฮะทุกคน แล้วก็โดนไล่หัวคืนนะฮะ แล้วก็โกเฮสึมาหมัดโกเฮสึมาเรียบร้อยฮะ หายหมดทีม ไม่เหลือฮัตสมากิฮะ ไม่นะกาโร่เข้ามาเจาะหนึ่งทีฮะเรียบร้อย <laughs> ลงไปนอนฮะทุกคน ก็ถือว่า คู่ต่อสู้ฝั่งนั้นก็ใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ว่าแรงผมไม่ขึ้นเลยอะ <laughs> อยู่แค่แรงเดียวฮะ แรงบอลนั่นแหละ งั้นวันนี้ก็ ผมว่าผมต้องไปเปลี่ยนรูมใหม่แล้วฮะทุกคน ผมแบบว่าต้องหา พลังแฝงมาใส่ให้ตัวละครนะฮะ เช่นแบบว่าเพิ่ม speed ก็ได้นะฮะ แล้วก็โจมตีหนัก โดยเฉพาะฮัตสมากิจังผมเนี่ยต้องตีหนักๆเลยฮะทุกคน <laughs> ผมต้องไปหารูมมาเปลี่ยนใหม่ฮะ